สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ธาตุไฟได้แก่ราศี เมษ ชาวราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ จะอยู่ใน ธาตุไฟหมดเลย เรามาดูกันเลยว่า ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ถ้ามีการงานการเงินขึ้นมาด้วยนกจะอ่านให้ด้วยนะคะ ความรักของคุณขอดูพลังงานหลักของชาวธาตุไฟก่อนค่ะ พลังงานหลักของคุณขึ้นไพ่ The World นะ คุณเกี่ยวข้องกับ กับคนไกลหรือเปล่า ชาวต่างชาตินะคะ พลังงานของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ ชัดเจนในในความต้องการของตัวเองแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟ แล้วก็ เป็นคนที่ มีบทเรียนในชีวิต แล้วก็เข้าใจชีวิตแล้ว ค่อนข้างที่จะพร้อมที่จะชัดเจนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นคนรักความยุติธรรมค่ะ เป็นคนเก่งมีความสามารถ มีความรอบรู้ในตัวเอง แล้วเหมือนกับว่า ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ ชาวธาตุไฟเนี่ยอาจจะอยากจะสิ้นสุดกับใครสักคนหนึ่ง หมายถึงว่า เอ่อ สิ้นสุดหมายถึง ลงเอย อ่ะ พูดผิดนะคะ ลงเอยกับใครสักคนหนึ่ง หมายถึงว่า อยากจะหยุดอยู่กับใครสักคนหนึ่งละ ไม่อยากที่จะค้นหาหรือตามหาใครละ อยู่ในจุดที่ อยากที่จะสิ้นสุดในเรื่องของการที่จะ ไขว่คว้านะคะ ตามหาความรักหรือโอกาสอะไรที่ เอ่อ ที่เราจะได้เจออยู่เนี่ย ถามว่า ยังอยากจะได้โอกาสดีๆไหม ทุกคนอยากจะได้โอกาสดีๆนะคะ ชาวธาตุไฟ แต่ว่าเหมือนคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่แบบอิ่มตัวแล้วอ่ะ อืม ต้อง ต้องใช้คำว่าอิ่มตัว คือเราก็ไม่ได้ขนขวายแล้ว ถ้าเราเจอคนที่ใช่เราก็จะ ตกลงปรงใจนะคะ ที่จะเลือกเขาแล้วก็ ลงเอยกับเขาได้เลย อะไรประมาณนี้นะ ความหมายของนกเนาะ อืม ขึ้นไพ่ควีนเหรียญนะคะ สี่ถ้วย ด้วยความที่ชาวธาตุไฟคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ เพียบพร้อมแล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ คนที่มีเสน่ห์ดูแลตัวเองได้นะคะ บางท่านบางคนเนี่ยมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีที่พร้อมมากๆ แล้วทีเนี้ยคุณ คุณก็มีคนเข้ามานะ แต่คนที่เข้ามายังไม่ถูกใจ ยังไม่รู้สึกว่า จะทำให้ชาวธาตุไฟเนี่ยอยากที่จะรักหรือทุ่มเทในความรักให้กับเขาเลย หรือว่าเออ ฉันอยากจะลงทุนกับความรักครั้งนี้ ฉันอยากจะไปต่อ อยากจะลองคบลองคุยอะไรอย่างเงี้ย นกมองว่าคุณยังไม่ได้เจอคนที่รู้สึกว่า อยากที่จะเปิดใจแบบสุดๆอ่ะ อ่า ยังไม่ได้เจอนะคะ เพราะว่าเนี่ยยังคนที่เข้ามาก็มีแต่ยังไม่โอเคอ่ะนะ อืม คุณรู้สึกว่า อืม อยู่คนเดียวดีกว่า เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์คุณ หรือยังไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าการมีคนคนนั้นเข้ามามันจะดีกว่าการอยู่คนเดียว ตรงไหนเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยนะ อยู่ไปค่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความสุขอยู่กับตัวเองได้นะคะ มีคนเข้ามารายล้อม มีคนเข้ามาชอบคุณหลงเสน่ห์คุณ คุณเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี อัธยาศัยดีมากๆ ชาวธาตุไฟ แต่คุณก็เป็นคนที่เข้าถึงยากนะ อีกมุมหนึ่ง แล้วก็มีมุมส่วนตัวสูง คุณเป็นคนไม่ค่อยที่จะ อืม เนี่ย ไพ่ใบเนี้ยนก คุณมีสองบุคลิกสองมุมอะนะ คือคุณเข้าสังคมได้ก็จริง แต่ว่าบางทีคุณก็ชอบอยู่คนเดียวนะคะ <laughs> ชอบคิดถึงการลงทุนก็ได้นะ ชาวธาตุไฟบางคนชอบในเรื่องของการทำธุรกิจ การลงทุน การต่อยอดนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งนะ จริงๆแล้วอะ ชาวธาตุไฟเป็นควีนเหรียญนะคะ นะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ อ่า มีพลังงานของชาวธาตุดิน แล้วก็ชาวธาตุ ธาตุลมเนาะ พฤษภกันมังกร แล้วก็ชาวราศีตุล อืม ขอดูสิ พลังงานของคุณเนี่ย นกรู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับใครสักคนหนึ่งอะนะ ในตอนนี้อาจจะเป็นในลักษณะที่เขายังดูไม่น่าที่จะไว้วางใจหรือยังดูไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ แล้วก็การที่เขาเป็นแบบนั้นน่ะ คุณก็ไม่โอเคด้วยนะ อ่า คุณจะไม่ ไม่อะไรกับคนที่เขามามาหายหายหรือไม่ชัดเจนกับคุณ ทีนี้ขอดูความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณหน่อยนะ อืม เป็นความ ความรักที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ห่างไกลกันได้ด้วย แล้วก็ความรักครั้งนี้คาดหวังยาก มันจะมีความเหนื่อยความท้อความยากลำบากอยู่ในนั้นนะคะ ขึ้นไพ่ The Tower ค่ะ หนึ่งถ้วย อืม สองถ้วยนะคะ ขอขยาย The Tower นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น อืม ห้าถ้วย โอเค ธาตุไฟ มีความเป็นไปได้นะว่าคนเก่าๆอาจจะกลับมาตา เอ่อ มาตามคุณได้ด้วยนะ ถ้าคุณมีคนเก่า เขาอาจจะยังรักคุณแล้วก็ยังโหยหาคุณ อืม อยากจะกลับเข้ามาในความรักครั้งนี้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณนะ คนที่เขาจะกลับมาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนเก่าๆของคุณ คนที่ห่างหายกันไป หรือ เพื่อนเก่าสมัยเรียนนะคะ เคยเจอกันแล้วแต่ไม่ได้สานความสัมพันธ์กัน แล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เอ่อ มาเป็น ความรักครั้งใหม่ให้กับคุณก็ได้ หรือว่า เป็นคนที่เด็กกว่าคุณหรือโตกว่าคุณนะคะ มีวัยที่แตกต่างจากคุณอ่ะ เขาจะกลับเข้ามา อ่า อาจจะเป็นคนไกลนะที่นกเห็นนะคะ คนไกลหรือคนที่เคยห่างหายจากคุณไป พลังงานคือ อ่า ขึ้นสิบเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญ The Star ค่ะ หกเหรียญ ว้าว ถ้าคุณอยู่ใน ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยเนาะ เรามาดูสำหรับคนที่มีประเด็นมีคนคุยคนคบนะคะ นกว่าคนคนนี้เขารักคุณนะ แล้วก็เขาอยากให้คุณให้โอกาสเขาค่ะ ชาวธาตุไฟ เขาจริงจังกับคุณแล้วคนคนนี้ เขาเหมือนอยากจะ ลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้ หรือเขาเป็นคนที่คุ้มค่ากับการที่คุณจะ รักเขาหรือให้ความรู้สึกที่ดีต่อเขา มีพลังงานชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะ คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ มีชาวราศีกุม ชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้นะ เมษสิงห์ธนู อย่างที่บอกอะว่าถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ คนเก่าๆเนี่ยที่ห่างหายอาจจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ มาเป็น ความรักที่ มั่นคงให้กันและกันเนาะ การกลับมาของคนคนนี้น่าจะเป็นการกลับมาที่เขาก็พร้อมที่จะดูแลคุณหรือว่าเขาพร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเขาจะไม่ชัดเจนหรือไม่มีความพร้อมใดๆก็ตามนะ ด้วยเหตุผลใดๆที่เขา ห่างหายจากคุณไป นกมองว่าคนคนนี้ การกลับมาครั้งนี้พร้อมที่จะดูแลแล้วชีวิตเขาก็ดีมากๆด้วยนะ คนคนนี้เข้ามาส่งเสริมชีวิตของคุณนะคะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น การกลับมาของคนเก่า อืม จะเป็นการกลับมาที่ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีพลังงานของคนเก่าเนี่ย คนคนนี้อาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณนะ ที่คุณรู้สึกว่า อืม รู้สึกผูกพันกับเขามากๆ อย่างบอกไม่ถูก ขึ้นไพ่ The Star เนี่ยนะ ความรักครั้งนี้คาดหวังได้นะคะ เขาจะเป็นความรักที่ สบายใจให้กับคุณ เป็นความรักที่เขามาเยียวยาหัวใจคุณนะ กับ อดีตที่คุณเคยเจ็บช้ำน้ำใจมา เขาจะช่วย support คุณสนับสนุนคุณในทุกๆเรื่องนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานหรือว่าเพื่อนเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เป็น เป็นงานเลี้ยงนะคะ งานเลี้ยงเพื่อนเก่าอะไรอย่างเงี้ย อืม หรือไม่งั้นก็ เจอกันผ่านสายงานเนาะ ขึ้นไพ่หนึ่งไม้นะคะ งานใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ที่จะเจอกันเนาะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณในช่วงนี้นกมองว่า เป็นอะไรที่คาดหวังได้ คนที่เข้ามาในช่วงนี้หรือคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วว่าคนคนนี้เขาจริงใจกับคุณนะ ขึ้นหกถ้วย เขาไม่มีเงื่อนไขที่จะรักคุณ ไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันด้วยวัยหรือต่างกันด้วยภาษานะคะ การใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน เขา เหมือนเขาจะมาเจอคุณตามสัญญาตามที่เขานัดหมายคุณไว้ด้วยนะคะสำหรับชาวธาตุไฟ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับชาวธาตุไฟค่ะ อืม เด็กดาบค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The Hermit นะคะ ราศีกันย์ ลัคนากัน ราศีพฤษภ อ่า คนคนนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ นกมองว่าเขาเต็มที่กับความรักครั้งนี้นะคะ เขาไม่ยอมแพ้แล้วเขาก็ไม่ถอดใจกับอุปสรรคที่มีด้วย เขาจริงใจ เขาชัดเจนกับคุณ เขาจะมาเจอคุณ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ดูไม่ค่อยแสดงออกนะ นิ่งเงียบชอบศึกษาหาความรู้นะคะ เป็นคนมีหนวดมีเคราหรือว่าอยู่ในแถบที่มีหิมะก็ได้นะ เขาเป็นคนที่แบบดื้ออะ ดื้อในในสิ่งที่เขาปรารถนานะคะ รวมถึงเรื่องของคุณด้วย ถ้าความรักของคุณเนี่ยยากใช่ไหม ยากหรือว่าดูเป็นไปได้ยากหรือมีอุปสรรคก็ตาม คนคนนี้เขาจะคิดหาวิธีการเพื่อที่จะมาเจอคุณให้ได้ ให้สมหวังแล้วก็ลงเอยกับคุณให้ได้นะคะ ไพ่สองใบนี้ก็คือไพ่ของการแต่งงานเนาะ ไพ่ของการเฉลิมฉลอง อืม นกมองว่าคนคนนี้ เขา รู้สึกดีกับคุณแหละ แล้วก็จริงจังกับคุณ เขาเป็นคนดีนะ ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครเนาะ มาดูกันค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก ขึ้นไพ่ห้าดาบ อืม หกดาบ เนี่ย ถ้าเป็นคนเก่าอะอยากกลับมาแล้วแหละนะคะ อยากกลับมาคืนดี ขอโอกาสจากคุณอยากไปต่อ อืม สี่ดาบ เหมือนเขาไป ไปคิดแล้วนะคะ ว่าเขาอะ ยัง ต้องการความรักครั้งนี้อยู่ เขาอาจจะ move on จากคุณไม่ได้อะ อืม ขอดูนะคะว่าสามดาบคืออะไร The Magician โอเค นะ ไม่ว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าที่เคยหายจากคุณไปด้วยเรื่องอะไร เขาอาจจะมีปัญหาของตัวเองที่ต้องเคลียร์แก้ไขจัดการ เขาก็คงจะไปเคลียร์ตัวเองนั่นแหละ เพื่อที่จะ จะกลับมาหาคุณ อืม แล้วในช่วงที่เขาไม่ได้เจอคุณห่างหายจากคุณไปนะคะ พักเบรกความสัมพันธ์กันไปเนี่ย เขาไปคิดไปทบทวนแล้วนะคะ แล้วเขาก็รู้แล้วว่าเขาอะปรารถนาคุณ ปรารถนาที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้ อยากที่จะเดินหน้าต่อเนาะ เพราะว่าบางท่านบางคนน่ะ เจอกันใน ในที่ผ่านมาเนี่ย อาจจะยากในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ระยะทางความแตกต่างความเป็นไปได้ หรือเขาไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเรา หรือเขายัง เอ่อ ไม่พร้อมกับชีวิตตัวเองนะคะ ปัญหาของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม แต่ทีนี้การกลับมาของเขาอะ อย่างที่นกบอกว่า เขาโตขึ้น แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาคิดได้ละเอียด แล้วก็ถ่องแท้แล้วนะคะ ตื่นรู้แล้วว่าเขาปรารถนาคุณแล้ว แล้วเขาอะเลือกที่จะไปต่อกับคุณนั่นเองนะคะ ชาวธาตุไฟ มาดูกันค่ะว่า มาดูกันว่า เออ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทิศทางความสัมพันธ์แนวโน้ม ในอนาคตนี้ค่ะ ในอนาคตนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้นะคะ อืม จดหมาย เดทค่ะ การเริ่มต้นใหม่ ก็อาจจะเริ่มต้นใหม่กับคนเก่าๆก็ได้นะ หรือคนที่เคยจบกันไป เคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาแล้ว แล้วก็ห่างหายกันไปเนาะ บางคนเจอกับเหตุการณ์บุคคลที่สาม มือที่สามนะคะ ทำให้ความรักมันพังเนาะ ทีนี้เหมือนกับว่า เขาคนนี้ก็อาจจะไปเคลียร์ปัญหาต่างๆ ที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา ก็ได้นะ แล้วเขาก็กลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากจะกลับมาพยายาม แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งนี้ เหมือนกับเขาไปคิดไปทบทวนแล้วแหละนะ อืม ก็ทิศทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นพลังงานของคนเก่าเลยที่นกบอกไปว่าอาจจะมีคนเก่าๆกลับมานะคะ อยากได้รับโอกาสจากคุณ การกลับมาครั้งนี้ของเขาชัดเจนจริงจังมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็อาจจะกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ถ้าคุณให้โอกาสเขานะ นกมองว่าเขาจะดีขึ้น อ่ะ ทีนี้นะคะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วมีปัญหากันเป็นปัญหาที่เรื้อรังแล้วไม่ถูกแก้ไขเนี่ย นกมองว่าคนคนนี้เขาจะทำให้ดีขึ้น อืม เขาจะทำให้ดีขึ้น คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ เป็นคนในเครื่องแบบ หรือทำงานเกี่ยวกับด้านเชื้อเพลิงก็ได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเยียวยารักษาเนาะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น อืม ก็เป็นอะไรที่ เนี่ยคนเก่าๆกลับมาแน่นอนนะคะ ในวันที่ไม่มีคุณชาวธาตุไฟเขาโหยหาคุณมาก อืม เขาโหยหาคุณมาก เขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะคะ เขายังรักแล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ แต่สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วเนี่ย คนคนนี้เขา เขาเหมือนกับว่าเขาจะมีการ take action มากขึ้น อ่า เข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ ถ้าคุยคุณคุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารซะเป็นส่วนใหญ่นะ คุณไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคุยกับคุณมากขึ้น เขาไม่อยากที่จะเสียคุณไป เพราะว่าในช่วงนี้ชาวธาตุไฟก็โดดเด่น แล้วก็ดูเหมือนกับว่าในในชีวิตของคุณอะปังมาก มีงานมีเงินที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย งานของคุณก็ไปได้สวยแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะ คนที่มีคนคุยอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว เขาจะสนใจคุณมากขึ้น เขาจะรักจะดูแลคุณมากขึ้น คุณจะได้ รับการเอาใจใส่จากคนรักนะคะ แล้วก็ คุณจะ มีผลต่อใจเขามากนะ แล้วก็เขารักคุณนะ คนคนนี้ขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ย พลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ อืม นกมองว่าในช่วงนี้อาจจะมีการพูดคุยนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันก็ได้นะ ว่าจะมาเจอกันเมื่อไหร่ จะวางแผนอนาคตไปในทิศทางไหน อาจจะได้คุยกันเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็ดูเป็นอะไรที่ดูจริงจัง แล้วก็ชัดเจนมากขึ้น อืม มาดูกัน ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญนะ แปดดาบ คุณมีสิ่งที่คุณกังวลใจเนาะ ชาวธาตุไฟ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ เงียบนิ่งไม่แสดงออกนะคะ จนคนอื่น คนอื่นอะมองคุณไม่ออกว่าคุณก็มีความรู้สึกกังวลใจเนาะ แต่ว่าถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณไม่แน่ใจหรือรู้สึกคิดมากเนี่ย คนคนนี้เขาจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่มันชัดเจนขึ้น นะ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเขาจริงจังกับคุณนะ เขารักคุณนะ แล้วคุณก็ มีคุณค่าต่อใจเขามาก เขาจะรักแล้วก็มั่นคงกับคุณนะคะ คนคนนี้ คนคนนี้เขาคิดถึงการที่จะมาเจอคุณหรือว่าคิดที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยนะคะ เนาะ ก็เป็นอะไรที่ดีนะ มีพลังงานของ The Emperor ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือเป็นเจ้าของธุรกิจชาวต่างชาติก็ได้ คนที่เล่นการเมืองหรือคนที่มีอำนาจในการสั่งการ เป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคนคนนี้เขาจะไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะชาวธาตุไฟ เขาจะเดินหน้า เขามั่นคงกับคุณมากนะ ขึ้นไพ่ The Emperor อยากปกป้องอยากดูแลนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ดาบขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นความรู้สึกที่คุณกังวลใจก็ได้ แต่คุณไม่ต้องกังวลใจคนคนนี้ ต่อให้เขาไม่แสดงออก เขาไม่ได้หวานมาก แต่เขาเป็นคนที่แบบ เออ พูดจริงนะ รักใครก็รักจริงอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างชัดเจนว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าเขาบอกว่าเขาจะมาเจอคุณ เขารักคุณนะ เขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานความรักของคุณ อ่ะ เดี๋ยวขออ่านเรื่องงานกับเงินนิดนึงเนาะ พลังงานของคุณขึ้นมานะคะ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร คุณจะ คุณจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ หรือคนที่มีคดีความ คุณก็จะได้รับความยุติธรรมนะ ในเรื่องของการเงินนกมองว่าคุณมีการเงินที่ดีนะ คุณมีเงิน เงินเก็บ อ่า มีเงินเก็บหรือว่าคุณอยู่ในจุดที่ คุณอยู่ในจุดที่ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะสำหรับชาวธาตุไฟ เพราะว่าต่อให้คุณไม่ได้มีเงินก้อน คุณก็ไม่ได้เดือดร้อน คุณก็จะมีเงินของคุณที่แบบว่าสำรองอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนก็มีเงินก้อนใหญ่คิดกำลังอยากที่จะลงทุนนะคะทำเกี่ยวกับต่างชาติก็ได้นะ อยากจะทำธุรกิจเนาะเกี่ยวกับส่งออกอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเอ่อซื้อที่ดินอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ คือคุณอยากที่จะทำอะไรบางอย่างให้เงินมันมีการงอกเงยนะ แล้วก็ให้คุณอะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินด้วย อันนี้คือคุณกำลังคิดถึงการต่อยอดธุรกิจนะ ในเรื่องของความรักนะคะ นกบอกเลยว่า นั่นแหละ ขึ้นสีถ้วยก็ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจเนาะ อ่า แต่คุณจะเจอแล้วนะคะ ที่เราอ่านไป คุณจะเจอกับความรักที่โอเคนะ แต่ถ้าคนโสดเนี่ย นกจะทำคลิปแยกไปอีกต่างหากนะ เดี๋ยวค่อยไปดูคนโสดนะคะ ไปดูอีกทีก็ได้ แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ในเรื่องของงานนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย นกมองว่าคุณ คุณทำได้ดีแล้วก็ละเอียดนะ ละเอียดแล้วก็มีคนให้ ให้เกียรติให้ความเคารพนับถือคุณ คุณยังมีความสุขแล้วก็ยังพึงพอใจกับสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ชาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณก็จะมีพลังงานที่ดีส่งออกมาให้กับคนรอบข้างนะคะ แล้วคนรอบข้างก็รู้สึกดีไปด้วยนะ เขาเห็นคุณมีความสุข คุณก็มีพลังงานที่ดีส่งให้กับคนรอบข้างก็เป็นอะไรที่ดีนะคะ แล้วก็เจ็ดดาบเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหักหลังนะคะ หรือว่ามีคนไม่ชอบเราอะอ่า บางทีนะ การที่เราโดดเด่นหรือว่า เอ่ มีความสุข เราไม่ได้สนใจใครหรอกนะ แต่เขาก็อาจจะ เอ่อ ไม่เข้าตาเขาก็ได้นะ ขึ้นเจ็ดดาบนะ อืม ประมาณนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ แค่ใช้ชีวิตของเราไปนะ มีความสุขในแบบของเรา ไม่มีอะไรมากค่ะ สำหรับเรื่องของการงานการเงินอย่างที่นกบอกไปว่า อืม ขึ้นสี่ อ่า สี่ถ้วยก็อาจจะเป็นโชคได้นะ อ่า แต่ว่า ได้แต่ยังไม่พอใจ <laughs> หมายถึงว่าคุณอาจจะคาดหวังเยอะ แต่โชคที่ ที่ได้มาอาจจะยังไม่ อืม ไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณเนี้ยนะ เรา เราคาดหวังเยอะแต่เราได้น้อยอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีโชคนะคะ มีโชคเล็กๆเบาๆนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะในช่วงนี้ โอเคค่ะ ก็ ขอบคุณมากมายเลยสำหรับชาวธาตุไฟทุกท่านนะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังแล้วก็เจอกับความรักที่ดีงาม แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของเราเองสามารถแอดไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ วันนี้ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ